ดูด่วนรับซื้อเหรียญ1บาทในราคาแพง เช็คดูในบ้านท่านอาจจะมีนะครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทหายากมีราคาแพงนะครับซึ่งลองหาดูครับเผื่อที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีก็เป็นได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็มาติดตามแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเหรียญ1บาทที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในวันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเป็นเหรียญ1บาทที่มีราคาเกินหน้าเหรียญไปแพงมากๆนะครับซึ่งทั้ง2เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญ1บาทยอดนิยมในวงการนักสะสมนะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วว่าเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับแต่เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้ง2บล็อกนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ย อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีหนูมีฉันมีเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเหรียญที่เพื่อนๆมีเนี่ยจะเป็นบล็อกไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบล็อกแรกก่อนนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้บล็อกแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง โอเคบล็อกนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529บล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงช่อฟ้าตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับเป็นอะไรวะไม่เป็นไร นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เขาเรียกว่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าช่อฟ้าสั้นนะครับซึ่ง เหรียญบล็อกนี้ก็มีราคาหลักร้อยต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 ส่วนอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 บล็อกช่อฟ้ายาวนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ อันนี้เป็นช่อฟ้ายาวนะครับถ้าใครมีเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับบล็อกช่อฟ้ายาวสภาพสวยๆนะครับ ราคาเนี่ยสูงถึง700บาทนะครับคือถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานราคาสูงถึง700บาทนะครับถ้าใครมีติดต่อผมได้เลยครับที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับใครมีติดต่อผมได้เลยที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับใครมีก็ส่งรูปมาขายนะครับช่องทางการติดต่อหลายคนก็ถามว่าเอ้ยพี่ส่งไปขายพี่ได้ที่ไหนขายพี่ได้ยังไงนะครับมีเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับคือ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนดูอยู่เนี่ยก็ฝากพิมพ์บอก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากว่าเอ้ยพี่ส่งไปขายได้ที่ไหนส่งไปขายยังไงนะครับถ่ายรูปส่งมาที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลเลยครับ คือไม่ต้องถามว่าอะไรเยอะนะครับคือ เข้ามาแล้วเนี่ยก็ส่งรูปมาหาผมได้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะชอบพูดว่าเอ้ยพี่ผมมีเหรียญนั้นเหรียญโน้นเหรียญนี้เหรียญโน่นนะครับซึ่งผมอยากเห็นสภาพของเหรียญด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเหรียญเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเหรียญก็จะมีราคาแพงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีสภาพที่ผ่านการใช้งานเหรียญก็จะมีราคาถูกลงตามสภาพนะครับดังนั้นหากใครมีเหรียญอะไรเนี่ยถ่ายรูปส่งมาเลยนะครับไม่ต้องเกริ่นว่าเอ้ยพี่ผมมีเยอะมีนั่นมีโน่นมีนี่ส่งรูปมาเลยครับผมจะได้เห็นสภาพของเหรียญและความเป็นไปของเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยหากใครมีอะไรส่งมาขายก็ขายที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับก็เหรียญ1บาทนะครับเพื่อนๆไม่ต้องดูนะครับว่าเสียนตรงหรือเสียนกลับสำหรับคลิปนี้นะครับขอแค่ดูว่าเป็นเหรียญ1บาทปี29หรือเปล่าก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมสอนอีกทีนะครับดูนะครับเหรียญ1บาทขอแค่เป็นปีพ.ศ. 2529 พอแล้วนะครับไม่ต้องดูว่าเอ้ยเสียนตรงเสียนเอียงเสียนเฉียงเสียนกลับหรือเปล่าไม่ต้องเลยนะครับเหรียญนี้ดูแค่เป็นเสียนตรง หรือเปล่าไม่ต้องนะครับเหรียญนี้ดูแค่เหรียญ1บาทปี29ก็พอนะครับซึ่งหากใครมีเหรียญ1บาทปี29เนี่ยก็ให้ส่งรูปมาขายที่ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับเหรียญนี้ดูง่ายครับดูแค่2จุดเท่านั้นนะครับ1บาท29นะครับดู2จุดเองนะครับดูดีๆนะครับ2จุดเหรียญ1บาทปี29หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีบางคนถามว่าเอ้ยพี่เหรียญปีใกล้เคียงรับไหม1บาทปี30เหรียญ1บาทปี30ไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเพราะว่าเหรียญ1บาทปี30มันมีการผลิตที่เยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เป็นเหรียญหาง่ายครับไม่ได้มีราคาแพงอะไรเลยนะครับอาจจะเป็นเหรียญปีลึกจริงครับแต่ ก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรเพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะทุกวันนี้สามารถพบเจอได้ในท้องตลาดอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะอย่างประเด็นเหรียญนี้ครับ เหรียญกาญจนาภิเษกครับเหรียญที่คนส่งรูปมาขายผมแบบโอ้โหอภิมหาเยอะครับเยอะเรียกได้ว่าเยอะมากๆอ่ะเยอะเป็นประวัติการณ์นะครับส่งกันมาทุกชั่วโมงว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับก็ดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้ก็ บอกกันตรงๆเลยว่าเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ย ไม่ได้มีราคาแพงอะไรนะครับถ้าเป็นบล็อกเศียรตรงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ ดูเหรียญของเพื่อนๆนะครับถ้าเหรียญกาญจนาภิเษกของท่านด้านหน้านะครับพระเศียรหันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วถ้าพลิกหลังนะครับ ด้านก้อยก็หันขึ้นเหมือนกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหรียญกาญจนาภิเษกบล็อกพระเศียรตรง ปัจจุบันไม่ได้มีราคาแพงอะไรเลยนะครับถ้าสภาพผ่านการใช้ก็จะมีหลายคนถามผมว่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ราคาเท่าหน้าเหรียญครับ10 บาทครับไม่มีราคาซื้อขายมากไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยมันหาง่ายครับปัจจุบันยังพบเจอได้ตามร้านกาแฟร้านอาหารร้านทั่วๆไปอยู่นะครับดังนั้นก็เหรียญนี้ปัจจุบันไม่ได้มีความแพงอะไรเลยนะครับก็ผมตอบให้ประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ก็มีหลายคนพอผมตอบแล้วก็ยังถามอีกว่าพี่ซื้อเท่าไหร่ครับก็ผมซื้อ5 บาทนะครับใครอยากขายก็ขายได้นะครับอันนี้ซื้อจริงนะครับเหรียญ10ผมซื้อ5 บาทนะครับก็อยากขายคือพอถามผมตอบปุ๊บ10 บาทก็คนถามอีกพี่ซื้อเท่าไหร่ครับเอ้าผมบอกไปแล้วว่า ราคาซื้อขายกันก็ราคา10 บาทเท่าหน้าเหรียญแต่ถ้าคุณขายให้ผมผมซื้อ5 บาทเพราะถือว่าผมตอบ2รอบนะครับเป็นค่าเหนื่อยขอค่าเหนื่อยนะครับก็อันนี้หยอกเล่นนะครับแล้วก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับ เนี่ยเหรียญบาทครุฑปี17เนี่ยโอ้โหถามกันทุกวันเลยนะครับเหรียญบาทครุฑปี17นะครับถ้าเป็นพระเศียรกลับธรรมดาอย่างเหรียญเนี้ยขออนุญาตนิดนึงนะครับถ้าเป็นเหรียญเศียรกลับนะครับ ไม่มีราคาซื้อขายนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายครับทางร้านเมตตามหามงคลเนี่ยมีแบ่งปันในราคาที่ถูกมากๆนะครับราคาหลักสิบเท่านั้นหากใครสนใจก็ให้ติดต่อมาที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการประกาศรับซื้อเหรียญจากทางช่องเราเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเหรียญหายากเหรียญนี้แต่อาจจะมีเหรียญหน้าก็ได้ คือคนเรามันอาจจะไม่มีเหรียญในวันนี้แต่วันข้างหน้าคุณอาจจะเจอเหรียญหายากก็ได้นะครับฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องของเราไว้ก็แล้วกันนะครับ